หรือว่ากูเล่น
ไม่ได้เสียง
จอ
ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม พี่เคนไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมพี่เคน
เออรอแล้วเข้าเกมเลย
เสียงอะไรเสียงเกมมึงนะได้ยิน
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในไลน์ให้
นะ โคตรดังเลยใช่ไหมพี่
ก็ไม่ขนาดนั้นอะ เฉย
อันนี้อะพี่ได้ยินไหม
ๆก็ได้ยิน
ดังไหมเมื่อกี้ ไหนพี่เคน
ดัง
พี่ไปแล้วนะ
พี่เครียดเลยนะเมื่อกี้
นะ
แต่ตอนเล่นจริงกูว่าตอนกูเล่นกับมึงจริงมันก็ไม่ได้ดัง
อย่าเพิ่งกดเปิดไม่ใช่มันก็ไม่ขึ้นให้ดิ
เออ แล้วเปิดให้
กดเปิดตอนเนี้ยกดเปิดหน้าจอแล้วก็เล่นไปเดี๋ยวไปดูในไลน์ให้เล่นไปเลย
แต่ผมพับหน้าจอบ่อยอยู่ได้ไอ้เหี้ย คือผมห้ามพับหน้าจอใช่ไหมนะ
พับได้ถ้าพับปุ๊บหน้าจอมันก็หาย
ลองเปิดดิ ขึ้นไหมไม่ขึ้นโอ้โหหวยเป็นนี้ก็ได้วะ
พับได้ถ้าพับปุ๊บหน้าจอมันก็หาย
ดีเกินดีเกินดีเกิน
ไปดูในไลน์ให้เล่นไปเลยกดเปิดตอนเนี้ย
กับมึงจริงมันก็
ขึ้นให้ดิ
โอ้โห
กดเปิดให้เล่นเพิ่งกด
ไม่ได้ดัง
คุณ
พี่บอยเล่นปะ
เปิดหน้าจอแล้วก็เล่นไปเราลองไปยิงเลยลองไปยิงเลยให้วินนี่ลองไปเข้าไปยิงเล่นเลย
พี่เป็นผมไอ้นี่ ไอ้นี่ก่อนผมไม่4-3ไง คือพี่ดูแล้วใช่ไหมน่ะหรืออะไร
ดูอยู่เล่นเลย
มันเมาส์กูมันวับวับเลยว่ะ
ได้ปะ คนเล่น4-3มันทำกันยังไงวะให้เต็มจอนะ จอเต็มจอยังพี่
ยัง
เล่นไอ้นี่ด้วย
ไม่ได้ ยัง ก็เหลืออีกนิดนึงอ่ะมันจอเล็กๆอ่ะ ลองเปิด OBS ไปดิ
จอมันเล็กๆใช่ไหมพี่
เปิด OBS ขึ้นมา
โอ้มันเป็นแบบนี้เลย setting ใช่ไหมกูเดาได้
Setting
วิดีโอ